เลิกงานแล้วครับวันนี้ กำลังกลับที่พัก ครับ ก็อันนี้จะเป็นคนละเส้นทางกับที่เรากลับไปหาเพื่อนเราครั้งก่อนนะ อันนี้ผมก็จะไปที่ที่พักของผมนะครับ อันนี้ก็โซนนี้สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยโรงงาน เป็นพวกเวิร์กช็อปต่างๆ เพราะว่ามี พวกอุตสาหกรรมหนักอยู่ที่เนี่ยหลายโรงนะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น site ที่คอย support โรงงานเหล่านั้นนะครับวัว <laughs> วิ่งมากลางถนนนะเกือบโดนรถชนนะครับ แต่ไงส่วนตัวรายละเอียดของงานเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกคลิปหนึ่งแล้วกัน ครับ เมืองก็เหมือนล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ เหมือนในเส้นทางที่ เราจะเข้าไปที่พักครับ รีสอร์ทที่ผมพักนี่ ชื่อว่าอันฟัตนะครับ อันฟัตมี 4 ที่นะที่นี้ แต่ที่ผมอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดแล้ว นี่ครับทางเข้า ต้อง เหมือนขับขึ้นภูเขาไปนะครับ ตัดมาที่ทางแยกนะครับ ก็ต้องบอกว่าวิวสวยนะ ฝั่งนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมจะเป็นเหมือนสนามฟุตซอล มีสนามไดกอล์ฟด้วยนะครับ สนามเทนนิส ใกล้จะถึงตัวที่พักของเราแล้ว โอเคมาถึงแล้วครับ นี่ครับเป็น อาคารล็อบบี้นะแต่ว่าผมอาจจะอยู่ที่ตึกด้านหลังเดี๋ยวผมให้เขา ขับรถเข้าไปส่งที่ตึกที่พักเลย ใหญ่มากนะอาคารนี้ก็ รับรองงานจัดเลี้ยงได้หลายร้อยคนอยู่นะครับ ก็เนี่ยเป็นตึกที่พักเนี่ยเรียงรายกันเป็นตับเลย โอเคมาถึงห้องพักผมแล้วครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ